สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญกับคุณลุงจะไปเที่ยวอีกแล้ว ไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ มาค่ะ เที่ยวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ แกยกกระเป๋าลงบันไดให้แม่เพ็ญค่ะ เดินก่อนเลย เดินก่อนเลย ให้แกยกกระเป๋าให้เมื่อกี้ค่ะ ลงบันไดไม่ไหว เพราะว่า คล้ายๆ เพราะว่ามันหนักค่ะ แกก็เดินไปก่อนแล้ว จะไปเที่ยวเยอรมันค่ะ จะไปขึ้นฝั่งเยอรมันเฉยๆ แต่ไม่ได้ไปเที่ยวในเยอรมันเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ไปเที่ยวบาร์ลิน ช่วงนี้ค่ะ แต่ปีนี้เราไปแค่เรือ แล้วก็จะไปลงที่ฝั่งก็พอแล้วค่ะ เขาจะจอดแค่ 3 ชั่วโมง เราจะไปนั่งดื่มรีไวน์ที่คุณแฟนชอบมาก ไปค่ะ ขึ้นลงบันไดทีไรแกก็ช่วยถือกระเป๋าทุกทีค่ะ นั่งกินขนมบนรถไฟได้คนละถุงเหมือนเด็กเลยค่ะเพื่อนๆ เราลงรถไฟเราก็ต่อแท็กซี่เข้ามาที่ท่าเรือค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงท่าเรือแล้ว ท่าเรือ ท่าเรือ ถึงท่าเรือแล้วค่ะเพื่อนๆ นั่งแท็กซี่มา บางคนก็นั่งรถบัสมา ไปเข้าข้างในค่ะ ไป confirm ค่ะ กำลังไป confirm ตั๋วค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นข้างบน เข้ามาข้างในเลยค่ะเพื่อนๆ คนเยอะเลย นั่งรอ อันนี้เป็นห้องด้านในเป็นร้านกาแฟค่ะ แล้วก็มีนั่งรอข้างนอกอีกเยอะแยะเลย รอบเต็มเลยค่ะ
Hold det i vannrett stilling. Da ser vi helt øverst så står det cabin. Dette betyr lugar, og er det igjen rommet du skal bo på. Bak ordet cabin så står det et tall med fire eller nummer 10, så er det dekk nummer 10, 111 som er med dekk nummer
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยแล้วค่ะ และเราก็ตรงไปที่ชั้น 15 เลยค่ะ ไปดูทิวทัศน์และสั่งอาหารว่างๆมาทาน และนั่งพักผ่อนกันค่ะ และนี่ก็คือทิวทัศน์ที่แม่เพ็ญถ่ายออกจากหน้าต่างก่อนเรือจะออกค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูสิคะ เราได้นั่งอยู่พักหนึ่งแล้วเราก็ไปที่ถนนคนเดิน ไปฟังเพลงค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Der? Å ja, her, ja. Du ser på Erset.
นี่ก็เป็นถนนคนเดินค่ะ แล้วสะพานที่เขายืนร้องเพลงอยู่นั้น ก็อยู่บนถนนคนเดิน ส่วนเรือนี้แม่เพ็ญก็ได้ไปเที่ยวกับแฟนค่ะ อีกลำหนึ่งแม่เพ็ญได้ไปเที่ยวกับลูกค่ะ เป็นเรือคนละลำในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ เป็นช่วงคริสต์มาส เป็นเรือที่เหมือนกันมาก เขาเรียกว่าคู่แฝด ลำหนึ่งชื่อเมจิก ส่วนแม่เพ็ญกับคุณแฟนไปเรือชื่อฟันตาซีค่ะ แล้วเรือลำนี้คือฟันตาซีค่ะ มันจะคล้ายกันมากเลยค่ะ หรือเขาเรียกว่าคู่แฝดค่ะเพื่อนๆ เรือแฝดค่ะ คือแม่เพ็ญไปกับลูกรอบหนึ่ง พอลงเรือได้ก็เปลี่ยนกระเป๋าเปลี่ยนเสื้อผ้า ขึ้นเรืออีกรอบหนึ่งกับคุณลุงค่ะ คือเราจะไปคนละเที่ยว ส่วนแม่เพ็ญน่ะเที่ยวได้สองเที่ยวเลยค่ะ เที่ยวกับลูกแล้วก็มาเที่ยวกับคุณลุง แม่เพ็ญได้กำไรคนเดียวค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ก็ว่าจะถ่ายรูปตรงนี้สักหน่อย แล้วคุณลุงก็กำลังถามเรื่องจองตั๋วนะคะ เพราะว่าเรากำลังจองตั๋วไปดูโชว์หลังอาหารกันค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ ถึงเวลาทานอาหารแล้วค่ะ แล้วเราก็พร้อมที่จะไปทานอาหาร เราก็เดินผ่านถนนคนเดินค่ะ ถนนคนเดินสวยมากเลยค่ะ อันนี้ชื่อฟันตาซีค่ะ ชื่อเรือค่ะ เรือท่องเที่ยวระหว่างนอร์เวย์ เยอรมันค่ะ <laughs> Fin.
Det var god til fisk i morgen.
Ja, skal vi inn i
Må vi gå bort og se der først?
Ja, ok.
Ja, dette er restaurant, det her.
พอเราเดินไป จับจานนะคะเพื่อนๆแม่เพ็ญกับคุณลุงก็ลงโต๊ะแรกเลยค่ะ แล้วก็มองที่โต๊ะฝั่งตรงข้าม ปกติฝั่งตรงข้ามกับฝั่งนี้มันจะเหมือนกันค่ะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ตักไปเพราะว่า อาหารเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีทุกอย่างเลยอาหารร้อนอาหารคาว ส่วนฝั่งนี้เป็นโต๊ะอาหารทะเลล้วนๆค่ะ ก็จะมีหอย มีกุ้ง มีปลา มีหลากหลายหลายชนิดเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็ตักเอาตักเอาเพราะว่า อาหารทะเลนี้ของโปรดเลยค่ะ อันนี้ก็รอบแรกจานแรกค่ะเพื่อนๆ แล้วคอยดูว่าแม่เพ็ญตักอะไรบ้าง แล้วแม่เพ็ญเห็นก้ามปูด้วย <laughs> เอาก้ามปูไปอีกจานเล็กๆหนึ่งเลยค่ะ ดูถาดกุ้งสิคะ ตัวใหญ่มากเลย คุณแฟนชอบกุ้งมาก อันนี้ก็เป็นจานแรกของแม่เพ็ญค่ะ คุณแฟนมานั่งโต๊ะ ก่อนแล้ว ทีนี้แม่เพ็ญไม่ได้ตั้งกล้องค่ะเพื่อนๆไม่มีที่ตั้งแล้วก็ ไม่กล้าตั้งด้วยเพราะว่าโต๊ะเล็กแล้วคนเยอะ นี่ค่ะก้ามปูโอ้ย แล้วก็กุ้ง ทั้งกุ้งทั้งกั้ง เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้จานที่สอง ที่แม่เพ็ญจะ ไปเอามาค่ะ จานแรก มันกินไม่ไหวเพราะว่าถ้าเกิดกินหมดแม่เพ็ญก็ไม่ได้ชิมอย่างอื่น ดูสิคะไปปลาแซลมอนปลา หลายๆอย่างเลยค่ะเพื่อนๆเยอะมากเลย แม่เพ็ญก็ไม่รู้จะเอาอะไรดีก็เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย โต๊ะด้านหลังโต๊ะที่ถัดไปนะคะ พอตักจานที่สองแม่เพ็ญถึงได้ไปเดินดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คาเวียร์ดำ เขาเรียกว่าคาเวียร์หรือว่าไข่ปลาดำ แผนกนี้ก็เป็นแผนกปลาค่ะ มีไข่ปลา มีเนื้อปลา ปลาแซลมอนมีทั้งนึ่งทั้งทอดทั้ง หมักนะคะเพื่อนๆปลาแซลมอนเขาก็ทำหลายแบบ เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะจานที่สอง หน้าตา เป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วแม่เพ็ญก็เดินไปดูค่ะเพื่อนๆมีโต๊ะชีส โอ้โห เยอะมากเลย นี่จะบอกให้ค่ะ คือห้องโถงที่เห็นนี้ อาหารทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจัดเป็นโต๊ะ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 เต็มห้องโถงเลย แม่เพ็ญก็เดินดูค่ะ มันไม่ใช่อาหารแบบเดียวกัน มันแตกต่างกันไป หลากหลายมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีทั้งอาหารร้อน อาหารเย็น อาหารคาว มีทั้งประเภทชีส ประเภทเนย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ทำหลายอย่างมาก ถ่ายให้ชมค่ะ ถ่ายไปก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะว่าคนเยอะ คือจับกล้องไม่ให้เขาเห็นนะคะ แอบถ่ายมาฝากเพื่อนๆ กินไม่หวาดไม่ไหว ดูสิคะ ดูโต๊ะสิคะ มองลอดไปค่ะเพื่อนๆ แล้วจะเห็นว่าอาหารทั้งนั้นเลยค่ะ ห้องโถงทั้งห้อง แล้วก็อาหารทั้งห้องโถงเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยเห็นอาหารเยอะขนาดนี้ มันเยอะอยู่แต่ว่าไม่เต็มห้องโถงขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ โห อลังการมากเลย อันนี้ก็เป็นอาหารร้อนค่ะ เป็นอาหารของชาวนอร์เวย์ แล้วก็นี่โต๊ะชีสค่ะเพื่อนๆ โต๊ะชีส พวกเนย พวกชีส เยอะมากเลย แล้วนี่ก็เป็นแผนกขนมค่ะ อันนี้เป็นเค้กนะคะ เค้กบ้าน เอาเค้กมาทำเป็นบ้านค่ะ กินได้หมดเลย บ้านทั้งหลังนี่กินได้หมดเลยค่ะ เขาทำจากแป้ง จากน้ำตาล นี่ค่ะ เยอะมาก
Så her er speke.
ถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ชม กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ อาหารเยอะแต่กินไม่ครบหรอกค่ะ
Pølse og sånn.
แผนกถัดไปก็จะเป็นอาหาร แล้วก็ผลไม้ ถัดมาก็เป็นอาหาร คุณแฟนเดินมาเอาอีกค่ะ เป็นอาหารพวกเนื้อสันค่ะ โห เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็แผนกเค้กค่ะเพื่อนๆ ที่เป็นบ้านหลังเล็กๆๆๆ หลังโต๊ะเค้กนั้นก็เป็นขนมเหมือนกันค่ะ เป็นขนมหน้าหนาวของชาวนอร์เวย์ หรือว่าของชาวยุโรปแถวเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขนมเยอะมากเลย โต๊ะยาว ที่เป็นบ้านๆ น่ะ ทุบลงแล้วก็แกะกินได้เลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นน้ำตาล อร่อยมาก นี่ค่ะ เขาเอาขนมมาทำเป็นเรือ เรือที่แม่เพ็ญอยู่คือเขาทำสำรองค่ะ ชื่อคูโรไลน์